แต่คนอย่างพวกเรานี่ <laughs> ก็ไม่เป็นไร <laughs> ใช่ไหมเพราะเราความลับเราไม่เคยรู้แต่ในเต๋าว่านี่ไม่มีความลับง่ายมากแปรผันพลังงาน แปรผันพลังงานง่ายไหม ง่ายมาก เอามือเนี่ยค่อยๆแตะที่นี่หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าตอนนี้เรามีพลังงานละ จิตใจ มีความรัก ทวนเข็มนาฬิกาและตามเข็มนาฬิกา สอง สาม ตั้งใจ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบร้อนรู้สึกร้อนนะร้อนพลังงานจากทั่วไปกำลังแปรผันให้เป็นพลังงานที่เราใช้ได้ ยี่สิบเก้ายี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก ยิ้มกระแผ่แผ่ออกไปรู้สึกพลังงานถูกเก็บเข้ามา ยิ้มเข้าไปหายใจ หายใจ หายใจเข้า ท้องน้อยร้อนหายใจออก หายใจเข้าดึงพลังงานเข้ามา ดึงพลังงานเข้ามาดึงพลังงานเข้ามา หายใจออกหายใจเข้า หายใจออกเอาละหมุนกลับ หมุนกลับ หนึ่ง ค่อยๆวงเล็กลงพลังงานค่อยๆเก็บอัดเข้าไปข้างใน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเล็กลงเล็กลงเล็กลงเก็บอัดกด อัด พลังงานเก็บกดอัดพลังงานให้เล็กลงให้เล็กลงให้เล็กลง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เอานิ้วชี้ไว้ที่สะดือ นิ้วชี้ไว้ที่สะดือ รู้สึกพลังงาน ถูกกดเก็บอัดอยู่ในจุดหนึ่ง แล้วเราสร้างลูกบอลเก็บพลังงานนี้ไว้ สร้างลูกบอลอันหนึ่ง แล้วว่าพลังงาน ชี่บอลพลังงาน เป็นลูกบอล แล้วก็พลังงานนี้เก็บอัดไว้อัดไว้ข้างในนะ เมื่อเราทราบว่าเราสามารถจะดึงพลังงานจากภายนอกมาใช้ได้ตลอดเวลาเราจะต้องเอาผันพลังงานจากภายนอกเราให้เป็นพลังงานดีเราก็จะมีพลังงานมากมายที่จะเก็บได้ ถ้าไม่เอาแล้วเราจะต้องใช้พลังงานของเราทุกวันทุกวันทุกวันเราก็ไม่มีเหลือ เพราะนั้น เอานิ้วจี้ไว้ รู้สึกว่า พลังงานอยู่ข้างในเรา พลังงานอยู่ข้างในเรา ร้อน ถ้าเราสามารถตั้งจิตไม่ต้อง เราสามารถทุกวันตั้งจิต ให้รู้สึกพลังงานอันเนี้ย ถูกเก็บอัดเก็บไว้ข้างในเราแล้วพลังงานนี่เก็บทุกวันทุกวันมันจะเพิ่มขึ้น ถ้าเราเก็บได้ทุกวันพวกเราจะเพิ่มขึ้นเราเก็บอัดไว้ เมื่อเราตั้งจิตเราจะรู้พลังงานที่ถูกเก็บอยู่ข้างในนี่มีอยู่ในนั้น มีพลังงานอยู่ข้างใน อยู่ข้างในละ แล้วก็รู้สึกว่าอืม มีความสุขมาก วันนี้ฉันเก็บเงินได้ หนึ่งร้อย แล้วก็เอาใส่ไว้ในแบงค์ หรือวันนี้ฉันเก็บเก็บเงินได้หนึ่งพัน แล้วเราก็เก็บไว้ ในแบงค์ ใช่ไหม หรือว่า วันนี้ไปถอน หนึ่งพันพรุ่งนี้ถอนอีกหนึ่งพันเสร็จแล้วไปขอเครดิตมาเพิ่มขึ้นอีกถอนอีกหนึ่งพันเราไม่มีเหลือ จิตใจไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ รู้สึกว่าอืมเราสามารถเก็บอัดพลังงานไว้ พรุ่งนี้ฉันฝึกใหม่ฉันก็เก็บอัดพลังงานไว้ได้อีกเราจะใช้เราเมื่อไหร่เราต้องการใช้เรามีพลังงานที่เราจะใช้ได้ เพราะนั้นตั้งจิต ตั้งจิต เก็บพลังงาน ตั้งจิตเก็บพลังงาน ตั้งจิตเก็บพลังงาน รู้สึกร้อนอยู่ในจุดหนึ่งอยู่ในจุดหนึ่ง รู้สึกพลังงานนี่ร้อนอยู่ในจุดหนึ่ง แล้วค่อยๆร้อนแผ่ไปที่ ไตเรา จากสะดือ ร้อน แล้วก็แผ่ไปที่ไตเราให้ไตเราร้อน เมื่อเมื่อไตเราร้อนเมื่อไหร่ เราจะมีพลังงาน เราจะมีพลังงาน ตั้งจิต ตั้งใจ ถ้าเราสามารถจะยึดจุดนี้ได้ประมาณสามนาทีหรือห้านาทีเก่งดีละพอ ไม่ต้องเยอะ เมื่อเราสามารถจะตั้งจิตสามารถที่จะเพิ่มพลังงานอันนี้ให้มากขึ้น ให้มากขึ้น นะฮะ เมื่อเรารู้ว่ามากขึ้นก็คือเราร้อนในข้างในเราร้อนขึ้นมาละ แล้วก็จะกระจายพอเรายิ้มมีความสุขพอ อินเทอร์เน็ตเราเปิด พออินเทอร์เน็ตเปิดปั๊บเราต้องทำอะไรมั่งไหม มันก็จะติดต่อสิมันก็จะไปหาคลื่นที่จะติดต่อได้ พอติดต่อปุ๊บมันจะบอกเรานี่ติดต่อได้แล้ว <laughs> คุณจะเอาเว็บไซต์ไหนก็เอาเข้าไปดิใช่ไหมแต่ที่นี่เราต้องการติดต่อจากจักรวาล หรือเราเรียกว่าผู้สร้างโลก เราติดต่อได้แล้ว เราจะขออะไร ขอพรใช่ไหม เราขอพรลงมาใช่ไหมฮะ เราก็ขอพรลงมา เราจะขออะไรมั่ง ความสุขความรักความเมตตา แค่นั้นเราขอ พระไอ้ท้องสวรรค์ให้เราได้เพราะมีมากมายก่ายกองทำไมให้เราไม่ได้ พอให้เรามาเรารับแล้วทำยังไง มาที่หัวใจ หัวใจเราสามารถทำอะไรได้มั่ง สามารถจะเพิ่มทวีคูณได้ เราได้มีความรักมีความเมตตามีความสุข เราก็เพิ่มทวีคูณอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องการเราต้องการใช่ไหม ใช่หรือเปล่าใช่ใช่ไหม ดังหน่อย <laughs> ครับโอเค ถ้าเราต้องการเราก็ทำไมอืม หมาพันธุ์นี้ฉันชอบมากทำไม ฆ่าแกงซะ <laughs> ทำไง ก็ขยายพันธุ์ซะสิ ใช่เปล่าฮะ เรามีขยายพันธุ์ได้เยอะๆเราก็แจกได้อ่ะ แจกอ่ะเก็บพันธุ์ที่ดีแล้วก็แจกไปสิ ใช่ไหมฮะ ขยาย ถ้าคุณไม่ขยายคุณพยายามจะให้ความรักคนอื่นคุณไม่มีจะให้ คุณจะเอาที่ไหนไปให้ล่ะ คุณไม่มีอ่ะ เพราะในโลกเนี่ยเราขาดความรักมากมายเพราะอะไรเพราะเราตัวเองก็ขาด แล้วเราจะไปให้คนอื่นได้ยังไง เพราะนั้นเรา ทวีคูณความรัก ความเมตตาความสุข ตอนนี้ สุขกับทุกข์อยู่ในกำมือใคร เรา เชื่อมั่นคุณทำได้ <laughs> เพราะฉะนั้น เรามีมากมายแล้วเรากระจายไปไหนก่อน ลำไส้เล็ก ต่อไป ม้าม ตับอ่อนกระเพาะ ต่อไป ปอด ลำไส้ ต่อไป ไตกระเพาะปัสสาวะ ต่อไป ตับแล้วก็ถุงน้ำดี ต่อไปเรายิ้มไปที่สมอง ซ้ายขวาเล็ก แล้วก็ต่อมต่างๆในตรงกลางสมองแล้วก็ประสาทลงมา มีพลังงานมากมาย ก็จะทำ ทำได้แล้ว <laughs> ยิ้มที่กระจกแล้วก็ออกไปทำงานยิ้มให้คนอื่นซะ จะมีความสุข มีพลังงานคุณก็ทำงานได้ถ้าเรามีจิตมีพลังงานดีมีจิตใจดีมีความคิดที่ดี เราจะแผ่พลังงานออกมาเราก็สามารถเปลี่ยนพลังงานรอบตัวเราให้เป็นพลังงานที่ดี พลังงานที่ดีบวกลบบวกลบนี่เราสามารถเอามาใช้ได้ เพราะว่าเราหมุนปั๊บพลังงานที่อยู่รอบตัวเราจะเพิ่มเข้ามาให้เราเราก็มีพลังงานมากขึ้นแต่ถ้าเรา พลังงานไม่ดีจิตไม่ดีแล้วก็ความคิดไม่ดีมันก็เป็นพลังงานที่ไม่ดีเราก็เก็บมาเข้าใช้ไม่ได้ เราก็ไม่มีพลังงานเราก็ใช้ก็มีเงินแค่นี้ก็ใช้หมด ดอกเบี้ยก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ เพิ่มทวีคูณดอกเงินนี่สำคัญมาก พลังงานเราก็เหมือนกับเงินที่เราสามารถจะเอาไป ทำมาค้าขายและเพิ่มเงินได้ พลังงานของคนเราคืออย่างนี้ ถ้าคนเราทำไม่เป็นก็คือว่าใช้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 จนหมด เงินก้อนเนี้ยใช้ใช้ใช้จนหมดก็หมด แต่ถ้าเราสามารถจะเอาเงินนี้มาเพิ่ม ทำมาค้าขายแล้วก็เพิ่ม เก็บแล้วมีดอกเบี้ยมากขึ้นเราก็มีเงินมากขึ้นสิจากห้าแสนสิบปีก็ไปเป็นเท่าไหร่ถ้าเราสามารถทำเป็นยี่สิบปีกลายเป็นเท่าไหร่สามสิบปีกลายเป็นเท่าไหร่สี่สิบปีกลายเป็นเท่าไหร่พลังงานเราคืออย่างนี้ ถ้าเราไม่รู้จักการเพิ่มก็คือเราใช้หมด สุดท้ายเราก็ไม่มีพลังงาน วิชาของเต๋าก็คือเรียนวิชานี้แค่นั้น แต่ว่ามันจะยึดอยู่ใน คือคืออย่างอย่างในเมืองจีนนี่พุทธและเต๋าเนี่ยไปพร้อมกันหมดจะเป็นศาสตร์เดียวกัน นะพุทธและเต๋าเป็นศาสตร์เดียวกัน แต่ในศาสตร์เต๋านี่จะจะในด้านกรรมฐานนี่จะเป็นที่หนึ่ง เรื่องกรรมฐานเรื่องลมปราณ เรื่องจิตเรื่องใจ คือว่าจะเรียนอย่างเดียว เป็นการศึกษา วิชาการ ก็คือจะไม่ไปเกี่ยวกับอะไรไปเกี่ยวกับศึกษาวิชาการ เรื่องกรรมฐานเรื่องลมปราณ เรื่องจิต เรื่องเพราะว่าเราต้องการมีจิตใจที่ดีมีพลังงานที่ดี ถ้าเราไม่มีพลังงานเราไม่สามารถแปรผันได้ เพราะว่า จิตใจที่ไม่ดีกับกับกับพลังงานที่ดีมันไม่เข้ากัน เพราะเราต้องแปรผันก่อนแปรผันจิตใจนี้ เพราะนั้นเราจะไม่ไปเกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับอะไรคือว่าเข้าใจในด้านนี้